สังเกตล้อแม็กแท้จากเลนโซ่คลิปเดียวนำไปประยุกต์ใช้ได้กับแม็กทุกลายของแบรนด์เลนโซ่นะจ๊ะเข้ามาดู และตอนนี้เราอยู่กับแม็กอีโบลานะคะ เป็นลายใหม่จากเลนโซ่ตัวนี้เป็น ห้า รู ร้อยสิบสี่ สามารถใส่ พวกรถ Toyota Cross เป็นรถ เอส ยู วี รุ่นเล็กที่ทำมาเป็น ห้า รูนะ โอเค ตำแหน่งแรก สติกเกอร์ อันนี้เป็นสติกเกอร์แปะเนี่ย มันสามารถเลียนแบบกันได้ถูกไหม ก็ข้ามไปก่อนเอาที่มันลึกกว่านั้น ล้อแท้มันจะมีสติกเกอร์ mark ช่องจุ๊บมาให้ แต่อันนี้ลอกทิ้งนะคะ อันนี้ไม่ได้ว่าเป็นที่ตกแต่งอะไร มันจะแตกต่างกับสติกเกอร์ตรงนี้ สติกเกอร์ตรงนี้จะแบบจริงจัง จะแปะใช้งานตลอดเลย ของแท้ข้อต่อไปที่เราจะดูหน้าตา มันจะมองดูทั่วไปหมด แทบจะดูไม่ออกเลย ให้เราเข้าไปดูที่ฝา ปึ้ง อ่า ฝานี่ยังไม่ได้ลอกซีลพลาสติกออกนะ เดี๋ยวรอลูกค้ามาใส่แล้วจะลอกออก ฝาเขาจะ mark คำว่าเลนโซ่เป็นเนื้อเลเซอร์เข้าไปเลย เดี๋ยวซูมให้ดูชัดๆ เห็นไหม อ่ะ อันนี้เราพอจะดูเป็นแล้วนะว่าล้อแท้เป็นยังไง เดี๋ยวจะพาไป advance กว่านี้อีก นี่พามาดูข้างหลังจ้า เราต้องดูลึกไปขนาดนั้นนะคะ ข้างหลังเนี่ย หลังฝาก็จะมีโลโก้ของเลนโซ่เขาอยู่เลย ไม่พอเรามาดูที่เนื้อแม็ก เนื้อแม็กก็จะบอกสเปคต่างๆ ตรงนี้จะเป็นแม็กขอบ สิบหก นะคะ กว้าง แปด นิ้ว นะคะ จะบอกสเปคต่างๆ ไม่พอตรงนี้ บอกเลยว่าใครเป็นคนผลิต โรงงานเลนโซ่เป็นคนผลิตเอง เขาจะ mark ที่ตัวนี้ไปด้านหลังเลยตัวเนี้ยเลียนแบบกันไม่ได้นะ ถ้าของปลอมทำโดนจับนะตรงเนี้ย อ่า แล้วก็แม็กเลนโซ่เนี่ยค่ะ ผลิตที่ประเทศไทยบ้านเรานี่เองนะคะ Made in Thailand บอกหมดเลยรายละเอียด นี่ คราวนี้พอเพื่อนๆถามว่า อ้าว ดูกล่องไม่ได้หรอ เลนโซ่ของแท้มันก็เป็นแบรนด์เขาอยู่แล้ว คือกล่องเนี่ย ใครจะทำเลียนแบบอะไรก็ได้มันทำง่าย แต่ตาปั๊มที่ให้ดูที่หลังแม็กเนี่ย อันนี้ชัวร์ รอบเดียวจบ ไม่โดนใครหลอกแน่นอน เพราะว่าล้อแท้จากเลนโซ่นะคะ มันมีประกันตั้งสิบปี เออ โครงสร้างเขาอะ body เขาอะมันก็ คุ้มค่า เสียเงินทั้งทีเราก็ต้องคุ้มค่า ส่องหน่อยนิดเดียว โอเคนะ ดูเป็นแล้วนะ จัดไป